You a fool's gold. Yes, I did.
สวัสดีครับผมต่อนะครับมาคลิปนี้ พอดีไปได้หนังสือการ์ตูนมาครับ เป็น Digimon Adventure ศูนย์สอง ศูนย์สอง เป็นภาคเดียวกับที่ใช้ตัว Digivice ดี สาม นะครับ ในการไปโลกดิจิตอล Digital World ครับ ไปหาพวกดิจิมอน ใช้ในการต่อสู้ก็ตัว ดี สาม นี่แหละยังมีขายอยู่นะครับ เดี๋ยวผมปักไว้ให้ เริ่มแรก เหมือนกันเลยไหมเนี่ย แบบนี้ก็เหมือนมีคู่มือเลยครับ มีชื่อให้ดูด้วย อิชิ โจจิ ชื่อไอเนี่ย ผมเรียกโคตรไม่ถูกเลย ตอนที่มันเรียกกันน่ะ อิชิอิชิเคนอะไรของมันน่ะ มันชื่ออิ อิชิโจจิ อิชิโจจิเคน ทาคาอิชิ ทาคิรุ ฮิคาริ เวอร์มอน ปาตามอน เทลมอน เอ้า เหมือนมีคู่มือเลยวะ เนื้อเรื่องย่อ ใครยังไม่เคยอ่านหรือว่าใครอยากย้อนกลับไปอ่านก็ไปหาซื้อได้ครับ ยังมีขายอยู่ น่าจะเป็นแบบเก่าเก็บอะสภาพมันก็ไม่ได้ใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่มันก็ไม่ขาด มีเหลืองด้วย แล้วมันก็สีก็เก่าตามอายุอ่ะ เพราะว่ามันผลิต เดี๋ยวดูปีที่ตีพิมพ์แล้วกัน นี่ พิมพ์ครั้งที่หนึ่งวันที่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าสี่ห้า อย่างนานน่ะ กี่ปีอ่ะ ตั้งแต่ปีสองพันนะมั้ง ใช่ป่ะไม่รู้นะ ลองย้อนนับกันดูครับ มันจะสองเล่มจบนะครับ เล่มเดียวยังไม่จบ สู้กับไอตัวแมงมุมนะผู้สืบทอดเจตนารมณ์ ตอนที่หนึ่ง นี่มาแล้ว แหวนเหวิน โดน โดนไอ้แหวนไอ้ชื่อแหวนแล้ววะ หลังจากพวกทาอิจิ ทาอิจิ กลับไปแล้ว โลกดิจิมอนก็มีความสงบสุขเป็นเวลา สั้นๆ สามปี อย่างไรก็ดี อะไรเนี่ย หายนะครั้งใหม่กำลังจะมาถึง มาแล้วไอ้แหวนที่คล้องคอ <laughs> ดิจิมอนไคเซอร์ ไอเคนนี่เอง ไอเวน นี่ เหมือนที่ผมดูในการ์ตูนเลย อ่านการ์ตูนกับดูการ์ตูนมัน ได้อารมณ์คนละแบบนะครับ อ่านการ์ตูนเนี่ยเราจะรู้ชื่อของมันแบบ ชัดเจนเลย ว่ามันชื่ออะไรแน่ เพราะว่าเราได้อ่าน แต่ถ้าดูการ์ตูนเนี่ยบางทีเราฟังไม่ทัน แม่งเรียกกันเรียกกันไวๆอ่ะ นะครับใครอยากอ่านก็ไปหาตามกันได้เดี๋ยวผมปักไว้ให้ มันเหมือนกันเลยนะครับเนื้อเรื่องอ่ะ เนี่ยเหมือนใน Digivice ดี สาม เนี่ย ถ้าอ่านอ่านไปแล้วก็ลองกดเล่นไปเรื่อย แต่ละด่านอ่ะมันจะเหมือนกันเลย ตัวที่เราเจออ่ะมันจะเรียงกันเหมือนหนังสือการ์ตูนเลย เดี๋ยวสู้กับไอ้นี่ก่อน อันนี้โจเกต ภาคแรกก็ยังมีขายอยู่นะผมเจออยู่ แต่มันหลายเล่มกว่าภาคแรกอะ แบ็กวอลเกมอน ตายไหมน่ะ โอ้โหลดไปขีดเดียวเอง สามสิบห้าบาทในราคาตอนนั้นนะ ดูแบบคร่าวๆแล้วกันครับ เฮ้ย Secret Area เปิดแล้ว โอ้โห กูเล่นอยู่ต้องนาน ไอเวน นี่ครับ เดี๋ยวนี้ยังมีใครอ่านการ์ตูนอยู่ไหมเนี่ย อ่า เล่มหนึ่งก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูเล่มสองครับ เปิดไป เล่มสองก็จะมีทั้งหมดกี่ตอนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตอน ปกป้องโลกดิจิมอนด้วยเถอะ ศิลา โฮมลี่สโตน ศิลาโฮลี่สโตน อันนี้ผมยังดูไม่ถึงเลย เทพโบราณมาเยือน ระเบิดโฮลี่ไท โฮลี่ไท โฮลี่ไลท์ ระเบิดโฮลี่ไลท์ อะไรเนี่ย จินลอนมอน ตัวอะไรวะ กองทัพเดมอนโจมตี ศึกตัดสินในความมืด ลาก่อน แบ็กวอลเกมอน อ้าว ไอ้แบ็กวอลเกมอนตายไงวะ โลกดิจิมอนของเรา ตายไงวะน่ะ ไอ้แบ็กวอลเกมอนตายไงวะ ผมยังดูไม่ถึงเลย ไอ้นี่มัน แม่งเหมือนหุ่นกระป๋องเลย จออะ จักไงวะ จักโคมอน ไอ้นี่ไม่แบ็กวอลเกมอนปะวะ อ่าก็จะประมาณนี้ครับ ใครอยากอ่านก็ ไปตามกันได้ เดี๋ยวผมขอดูดิ Secret Area เนี่ย ตัวหาอะไรวะ ผมเขย่าอยู่ตั้งนานแม่งกว่าจะเปิด ไม่ได้เขย่าติดต่อนะ เขย่าแล้วก็วาง เขย่าแล้วก็วางไว้พักไว้ เพราะว่า โอ้โห แม่งกว่าจะเปิด ให้ดูดิ ขอดูหนังหน้าหน่อยดิ มันคือตัวอะไร โอ้โห ห้าร้อยเขย่า Secret Area ตัวหาอะไรวะเนี่ย ดอกไม้ ดอกไม้ยักษ์ไง เดี๋ยวขอจัดการในคลิปนี้แล้วกัน ผมเคย ดี ไอ วาย เครื่องเขย่าไว้ด้วยนะ <laughs> ดี ไอ วาย ใช้มอเตอร์สั่นของจอยอะ เอามอเตอร์สั่นจอยมาติด ในแท่น แล้วก็ทำแท่นน่ะ เอาโช้คของรถบังคับมาวางไว้สี่ตัว แล้วก็เอามอเตอร์สั่น ปั่นให้มันสั่น คือ แล้วก็ที่ไว้วางไว้ข้างบน มันก็เดินเหมือนกันนะ กดตุ่ม อือหือ สู้ไม่ไหว ตัวนี้ไหว ตัวนี้ก็ไหว แต่ไม่เอา ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ดีกว่า จบเลย รถเกือบหมด มันไปแปลงร่างกับมังกรได้ยังไงวะเนี่ย การ์ตูนก็ยังดูไม่จบเลย เดี๋ยวต้องไปไล่ดูให้จบก่อน ครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เผื่อใครอยากได้เอาไว้สะสมได้หนังสือการ์ตูน มันเริ่มหายากขึ้นทุกวันแล้วครับ อ้าว ละเมอซะแล้ว มันให้กดแต่เสือกไปเขย่าอีก เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ไปละ เล่นนี่ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวปิด เคลียร์